สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมาสัมผัสบรรยากาศ แบบวิถีชีวิตชนบทนะครับซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่ของหมู่ที่สอง ตำบลทรายขาวอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับคุณผู้ชมครับตอนเช้า ปกติแล้ว บนถนน เส้นทางนี้นะครับถนนที่หน้าบ้านจะมีผู้คนเดินวิ่งออกกำลังกายกันเยอะแยะนะครับตอนเช้าตอนเย็น สำหรับผมวันนี้นะครับตอนเช้าลุกไม่ไหวก็เลยไม่ได้ ลุกขึ้นออกกำลังกายแต่ก็จะชดเชยให้ตอนช่วงเย็นๆนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวตามผมมาดูนะครับจะพาไปเที่ยว สัมผัสบรรยากาศแบบวิถีชีวิตชนบทด้วยกันนะครับตามผมมาดูบรรยากาศที่สุดยอดมากๆในตอนเย็นๆนะครับปกติแล้วช่วงบ่ายแก่ๆก็จะมีฝนตก
เป็นบรรยากาศ
แต่วันนี้ท้องฟ้าโปร่งใส ท้องฟ้าโปร่งใสบรรยากาศสดใสมากทีเดียวนะครับซึ่งระหว่างเส้นทางที่ผมเดินอยู่ในขณะนี้นะครับสองฝากฝั่ง ด้านซ้ายมือของผมก็จะเป็น ไร่นาส่วนผสม ซึ่งจะมี เจ้าของพื้นที่ก็จะปลูกฟักทองนะครับเจ้าของพื้นที่ก็จะปลูกฟักทองด้านซ้ายผมก็จะเป็นสวนปาล์ม นะครับคุณผู้ชมครับซึ่งเดี๋ยวด้านหน้าโน้นนะครับที่ผมกำลังจะเดินไป นะครับสุดปลายทางแล้วก็เดินกลับก็จะเป็นทุ่งนานะครับเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชม ไปชมพร้อมๆกันนะครับในวิถีชีวิตแบบชนบทนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ถือว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกจากบ้านสักเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่า อยากจะอยู่บ้านนะครับเพื่อ กักตัวนะครับกักตัวเอง ปลอดภัยจาก สิ่งที่ ทุกคนกลัวนะครับก็อยู่บ้านปลอดภัยที่สุดนะครับคุณผู้ชมครับ ก็นี่จะมีต้นโหนด ต้นตาลนะครับเมื่อก่อน ก็จะมีผู้คนทำตาลตะโหนดนะครับแต่ตอนนี้ต้นมันสูง นะครับผู้คนไม่ค่อยได้ทำแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นวิถีชีวิตอาชีพเกษตรกรนะครับปลูกผักปลูกพืช โดยเฉพาะ พริกขี้หนูช่วงนี้ ราคาตกต่ำมากนะครับล่าสุด ราคาเจ็ดบาทแปดบาทแปดบาทค่าเก็บ ก็เจ็ดบาทอยู่แล้วนะครับอย่างน้อย แต่ทราบว่าสสในเขตพื้นที่ผู้ที่เกี่ยวข้อง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรสหกรณ์นะครับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ก็จะเข้ามาดูแลพยุงราคาให้อย่างน้อยโลสิบห้าบาทก็ ดีขึ้นเล็กน้อยนะครับปกติแล้วราคาพริกขี้หนู ประมาณกิโลละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทแต่ตอนนี้นะครับเนื่องจากประสบปัญหาอย่างนี้ตลาดก็ปิดหมดนะครับคุณผู้ชมครับก็เลยทำให้ พี่น้องชาวเกษตรกรที่ปลูกพริกขี้หนูคุณผู้ชมครับตอนนี้ใกล้จะถึง
ลำบาก
ทุ่งนาแล้วนะครับเดี๋ยวจะสลับด้านให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับคุณผู้ชมครับนี่ ด้านหลังนี้นะครับซึ่งจะเป็นทุ่งนาโอ้โหสวยสดงดงามมากทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับจะเป็นทุ่งนานะครับปลูกข้าว ประมาณสามเดือนนะครับ พันธุ์ข้าวเตี้ย ข้าวระยะสั้นนะครับสามเดือนก็ตอนนี้กำลังที่จะ ออกรวงแล้วนะครับตั้งท้องออกรวงแล้วก็คิดว่าอีกไม่นานคงจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับเดี๋ยวผมจะสลับด้านให้ดูครับนี่บรรยากาศสุดยอดมากๆนะครับมีต้นข้าว
นี่ครับคุณผู้ชม
นะครับก็จะมีนกนะครับนกกระจาบ นกเขานกพิราบชอบมากิน ข้าวเปลือก ที่ต้นข้าวนะครับที่รวงต้นข้าวนะครับคุณผู้ชมครับนี่ก็จะเป็นถนนที่ออกไปสู่ถนนเส้นทางหลวงหมายเลขสี่ศูนย์แปดนะครับ แล้วก็มีผู้คนขับรถมอเตอร์ไซค์อยู่นะครับในขณะนี้ ด้านโน้นก็จะเป็นปลูกมะพร้าวนี่ครับมะพร้าวน้ำหอมนะครับคุณผู้ชมครับ มะพร้าวน้ำหอม ซึ่งก็ปลูกกันเยอะเดี๋ยวนี้ปลูกกันเยอะนะครับและด้านโน้นก็จะเป็น ซี แพ็ค นะครับเป็นปั๊มน้ำมันนะครับเป็นโรงแก๊สโรงบรรจุแก๊สนี่ต้นตะโนดนะครับคุณผู้ชมครับนี่บรรยากาศแบบวิถีชีวิตแล้วครับนี่ครับคุณผู้ชมครับ ครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้แล้วขอกำลังใจช่วยกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งทั้งหมดให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งทั้งหมด นะครับเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะเด้งไปหาท่านเองหรือท่านจะกดติดตามนะครับ ในกรอบสีชมพูเล็กๆด้าน ฝามือของท่านนะครับด้าน ฝามือในหน้าจอด้านล่างของท่านนะครับขอบคุณมากทีเดียวนะครับขอบคุณครับนะครับผมนึกถึงคำพูดของรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประสานธรรมอุปกรณ์
สิ่งสำคัญ
แล้วก็คำพูดของรองศาสตราจารย์ฟองเกิดแก้ว นะครับอาจารย์ฟอง ครูพละศึกษาอยู่แล้ว ออกกำลังกายดีที่สุดนะครับเป็นแกนเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุนะครับ ถ้าเราไม่ออกกำลังกายสุขภาพร่างกายเราก็จะทรุดโทรมนะครับ ภูมิต้านทานก็คุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับผมพาคุณผู้ชมมาชมสวนของคุณ
ก็จะต่ำ
อของน้องศักดิ์นะครับซึ่งปลูกอยู่คนเดียวนะครับในพื้นที่ประมาณสิบกว่าไร่นะครับตอนนี้ รู้สึกว่า อายุของต้นฟักทองก็ประมาณเดือนกับทุกท่านนะครับการถ่ายคลิปวิดีโอครั้งนี้ได้รับสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไซเดิม
ชมที่เคารพห้าวันนะครับ
ก็บริหารงานโดยคุณดำสุวรรณรัตน์นะครับติดต่อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง แปด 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 และก็หนึ่ง ห้า ห้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ตองแปด หนึ่ง ห้า ห้าขอฝากไว้ด้วยครับคุณผู้ชมครับเดินกันต่อเดินเดินแล้วก็วิ่งนี่ครับ เดินแล้วก็วิ่งวิ่งแล้วก็เดินนี่เป็นบรรยากาศที่สุดยอดมากๆนะครับ สองฝากฝั่งที่ผมเดินอยู่นี้ก็มีต้นมะพร้าว ข้าวกล้าในท้องทุ่งนานะครับต้นปาล์ม นะครับซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจของ ชุมชนบ้านดอนแคนะครับ บ้านดอนแคหมู่ที่สอง ซึ่งอยู่ห่างจากตัวอำเภอหัวไทรประมาณเก้ากิโล
ครับคุณผู้ชมครับ
นี่เต็มไปด้วยต้นมะพร้าวแล้วครับมะพร้าวน้ำหอม